อย่าหาทำกับ 5 เรื่องที่นักขับมือใหม่ควรหลีกเลี่ยง มีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรช่องโอ๋ถนัดขวาทุกคนครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับ 5 เรื่องที่นักขับมือใหม่สายบรรทุกอย่างเราควรจะหลีกเลี่ยง มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ประสบการณ์พร้อมๆกันครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยครับ อย่างที่ผมเคยบอกประจำว่า สำหรับรถบรรทุก ถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากให้ออกตัวด้วยเกียร์ต่ำอย่าออกตัวด้วยเกียร์สูงอันนี้คือถ้าเป็นไปได้นะครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับถ้าเป็นรถหนักถ้าเราออกตัวด้วยเกียร์สูงไม่ว่าจะเป็นเกียร์2เกียร์3เกียร์4ไป ออกก่อนจะออกตัวได้เราต้องเลียคลัตช์เนี่ยภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าเลียคลัตช์ครับผมเลียคลัตช์มันจะทำให้เปลืองคลัตช์เปลืองแรงฉุดครับผมมันอาจจะมีข้อเสียหลายๆอย่างอันนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้หลีกเลี่ยงนะครับผมแต่ถ้าเป็นรถเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของ เพื่อนๆพี่ๆแต่ละคนครับผมอาจจะเป็นเกียร์2เกียร์3ก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่สะดวก แต่ถ้าเป็นออกตัวบนเนินก็ยังอยากให้เป็นที่เกียร์1เหมือนเดิมครับผม อันนี้คือข้อ1นะครับผมอย่าออกตัวด้วยเกียร์สูงอันนี้เป็นอย่างที่1เราไปดูอย่างที่2กันครับผมคือ เวลาเราออกตัวไปแล้วนะอย่าพักเท้าไว้ที่แป้นคลัตช์อย่างที่ผมก็เคยบอกประจำครับผมว่า ถ้าเราออกตัวจนรถวิ่งรถลอยไปแล้ววิ่งเกียร์5เกียร์6 7 8ไปแล้วถ้าเราเอาเท้าซ้ายที่เหยียบคลัตช์นี่ยังเอาไปพักไว้ที่แป้นคลัตช์อยู่มันจะเหมือนว่าคลัตช์มันทำงานไม่เต็มที่ เหมือนว่ารถเราจะเป็นการเลียคลัตช์ไปบางที หน้าคลัตช์อาจจะสึกเร็วหมดเร็วอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ครับผมสำหรับอย่างที่2นะอย่าพักเท้าไว้ที่แป้นคลัตช์ในขณะรถวิ่งลอยตัวไปแล้วครับผม สำหรับอย่าอย่างที่3ก็คือ อย่าเหยียบคลัตช์แช่ไว้เป็นเวลานานๆ เหยียบตอนไหนครับผมสมมติว่ารถติดไฟแดงบางคนอาจจะถนัดหรือว่าอาจจะติดนิสัยจากรถปิกอัพมา คือเวลารถติดไฟแดงปั๊บ เหยียบคลัตช์แช่ไว้เลยคาเกียร์ไว้บางที เหยียบเบรกไว้แต่ลืม ดึงเบรกมืออย่างนี้ก็มีข้อเสียคืออะไรครับผม ก็จะทำให้คลัตช์เราสึกเร็วหมดเร็ว แล้วก็เมื่อยขาแล้วก็สำคัญคือบางที เราเผลอขยับ ขยับเท้าซ้ายของเราที่เหยียบคลัตช์นี่อาจจะมีจังหวะฉุกละหุกอะไรบางทีในขณะที่รถเราคาเกียร์อยู่นะครับผม ทั้งเหยียบคลัตช์แช่ไว้แล้วก็คาเกียร์ไว้นี่บางทียก เท้าซ้ายออกจากคลัตช์ปั๊บรถกระตุกรถไหลไปชนคันอื่นก็มีอย่างนี้ก็คือมันจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมเป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เราควรจะ ใส่ใจและก็ไม่ควรมองข้ามสำหรับพี่น้องนักขับของเรา ครับผมก็เลยอยากจะฝากไว้ใน อย่างที่3คืออย่าเหยียบคลัตช์แช่ไว้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นติดไฟแดงปั๊บ เราก็ปลดเป็นเกียร์ว่าง ดึงเบรกมือเท้าขวาก็มาเหยียบเบรกไว้อีกทีนึงเพื่อความปลอดภัยกันรถไหลบางทีถ้าเราดึงเฉพาะเบรกมือรถเราเบรกมืออาจจะไม่ดีก็ทำให้รถเรา ไหลไปชนข้างหน้าก็ได้หรือไหล ถอยหลังก็ได้นะถ้าเป็นจอดติดไฟแดงจอดบนเนินอะไรอย่างนี้ โอกาสมันที่จะเกิดอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอครับผมก็เลยอยากจะฝากไว้สำหรับอย่าเหยียบคลัตช์แช่ไว้ ในขณะรถจอดหรือว่ารถติดไฟแดงครับผมส่วน อย่าอย่างที่4ก็คือ พี่น้องสายบรรทุกของเรานะ อย่าปลดเกียร์ว่างลงเขาอันนี้อันตรายมากๆเลยครับเน้นเลยครับผม เพราะว่าผมก็เคย มีประสบการณ์เกี่ยวกับการปลดเกียร์ว่างลงเขาอย่างเงี้ยลงเขาลงเนินอย่างเงี้ย พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วปลดลงทำไม แต่ก่อนผมขับรถใหม่ๆก็ มีพี่ๆแนะนำมาว่าถ้าเราขับรถแบบนี้ปลดเกียร์ว่างลงเขามันจะช่วย save น้ำมันได้ อันนี้คือจริงไม่จริงผมยังไม่รู้หรอกตอนนั้นคือเป็นแนวทางปฏิบัติตามๆกันมา พี่ๆเขาพาขับผมก็ขับตามผมก็มาดู ว่า มันก็ไม่ได้ช่วยประหยัดน้ำมันอะไรแล้วก็ขับมากเราจะเกรงมากเลยครับปลดเกียร์ว่างลงเขาแล้วเบรกก็ไม่ค่อยจะอยู่เนอะเพราะว่าเราใช้ได้เฉพาะเบรกเท้า นะก็เลยฝากพี่น้องไว้สำหรับพี่น้องนักขับมือใหม่ของเรา ถ้ายังไม่ทำก็ผมบอกว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงนะครับผมเพราะว่าบางคนคิดว่าเอ้ามันประหยัดน้ำมันได้จริงเหรอ อันนี้ก็เหมือนเรา ถ้าสมมติว่าเราปลดเกียร์ว่างนะก็เหมือนเราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ธรรมดา เนาะเปิดสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ธรรมดารถมันก็ยังกินน้ำมันเหมือนเดิม กับการที่เราวิ่ง คือเรายกเท้าออกจากคันเร่งแต่ว่ารถ ยังคาเกียร์อยู่ ยังคาเกียร์แล้วก็ปล่อยลงไปธรรมดาก็เหมือนธรรมดารถมันก็จะ กินน้ำมันเพราะว่าเราไม่ได้แตะคันเร่ง แต่จากที่ผม ได้มีโอกาสไปอบรมกับทางศูนย์อีซูซุอันนี้จากที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำมานะเขาบอกว่าสำหรับรถรุ่นตัวใหม่ๆนี่ถ้าเราคาเกียร์ลงเขาลงเนิน ถ้าเราไม่แตะคันเร่งเหมือนเครื่องมันจะหยุดทำงานไป นะพี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ้าเครื่องหยุดทำงานยังไงในเมื่อเครื่องมันยังเดินแอร์ก็ยังทำงานปกติพี่เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าไอ้ที่เครื่องมันยังติดเครื่องมันยังทำงานอยู่ เป็นเพราะว่าเราคาเกียร์แล้วล้อมันหมุนล้อหมุนไปล้อก็จะเป็นตัวหมุนเป็นแรงฉุดให้เครื่องยังสามารถ รอบมันยังสามารถเดินต่อได้ อันนี้จะไม่มีการจ่ายน้ำมันสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะอันนี้ ที่ผมได้มีโอกาสได้ไปอบรมกับทางศูนย์อีซูซุมา พี่ๆ เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำมาอย่างนี้ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับผมสามารถแชร์ประสบการณ์ได้ จะได้เป็น ข้อมูลเป็นความรู้เพื่อได้แนะนำให้กับพี่ๆที่ยังไม่รู้พี่ๆนักขับมือใหม่ของเราอันนี้ผมก็อยากจะฝากไว้เพราะว่าสำคัญมากแล้วก็อันตรายมาก ผมเคยถามเคย ศึกษากับพี่ๆนักขับหลายๆคนที่เขาเคยขับรถรุ่นใหม่เขาโอ้โหอันตราย มันไม่คุ้มหรอก แล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็ยังเช็คไม่ได้ว่ามันประหยัดได้จริงหรือเปล่าส่วนแต่ข้อเสียที่เห็นชัดๆเลย ที่เป็นระบบ เกียร์เพราะว่าเฟืองท้ายมันยังหมุนอยู่มันพาเกียร์ไปแต่รอบเครื่องมันไม่ขึ้น ถ้าเป็นรถบรรทุกถ้าเราแตะเบรก ลมจะหมดเร็วเครื่องเดินรอบต่ำนะถ้าเป็นเกียร์ว่าง เครื่องจะเดินรอบต่ำการปั๊มลมของเรามันจะปั๊มช้ามากแต่ถ้าเราคาเกียร์ลงไปเนี่ย เครื่องรอบเครื่องมันจะสูงแล้วการปั๊มลมถ้าเราเหยียบเบรกปั๊บแตะเบรกปั๊บลมอาจจะหมดไปแต่ว่ามันสามารถปั๊มคืนมาได้เร็ว ก็ทำให้การเบรกการ ส่งตัวในการลงเขาลงเนินนี่ของเรามีประสิทธิภาพขึ้นผมเลยอยากเน้นให้กับพี่น้องมือใหม่ของเรานะครับผมฝากไว้ด้วยสำคัญสำคัญเลยข้อนี้เน้นมาก แล้วก็มาถึงอย่างที่5ก็ยังอยู่กับเกี่ยวกับการเบรกเหมือนเดิมนะครับการเบรกสำหรับข้อที่5นี่ อย่า ใช้เบรกเท้าอย่างเดียวในขณะที่เราลงเขาลงเนินหรือว่าเป็นทางเรียบ ที่เราวิ่งไปด้วยความเร็ว อาจจะเป็นไฟแดงข้างหน้าเป็น มีอุบัติเหตุข้างหน้าถ้าเราจะจอด จะเบรกจะหยุดจะชะลอรถ <coughs> จะลงเขาลงเนินนะอย่าใช้เบรกเท้าอย่างเดียว ถ้าเป็นรถ สายบรรทุกของเราก็จะมีเบรกไอเสียหรือว่าที่เราเข้าใจว่าเบรกช็อปเบรกนะแล้วก็ใช้ถ้ารถคาเกียร์มันจะใช้ได้ รถวิ่งไม่ความเร็วไม่ต่ำกว่า5กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะใช้ช็อปเบรกมันจะมีประสิทธิภาพ แล้วก็รถให้อยู่ในตำแหน่งที่คาเกียร์ ครับผมแล้วก็ เท้าขวายกออกจากคันเร่งมาแตะที่แป้นเบรก ช็อปเบรกก็จะทำงานได้เต็มที่ก็เท่ากับว่าเรามี3เบรกนะ อย่าใช้เบรกเท้าอย่างเดียวให้ใช้ทั้ง3เบรก มีอะไรบ้างก็คือ 1 เบรกไอเสียหรือว่าช็อปเบรก 2 เบรกเครื่องยนต์เบรกเครื่องยนต์มาจากไหนก็มาจากลักษณะที่เราการที่เราคาเกียร์ไว้ ถ้าได้จังหวะเราก็เขาเรียกอะไรเคนเกียร์ลงจากวิ่งไปเกียร์6ก็เคนลงมาเกียร์5แล้วก็ปล่อยมันจะชะลอความเร็วของเรา ลงได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเบรกเท้าแล้วก็ค่อยๆแตะเบรกเท้า เบรกเท้าค่อยเตะไปแตะไปเป็นระยะถ้าสมมติว่ารถพ่วงก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าใช้คล่องแล้วเราก็ใช้เบรกหางประคับประคอง ช่วยกันเป็นการเบรกอีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับลงเขาลงเนินก็เหมือนกันใช้ลักษณะนี้แหละครับทั้งช็อปเบรกทั้งเบรกเครื่องยนต์เคนเกียร์ลงต่ำๆแตะเบรกไปเรื่อยๆอย่าแตะแช่ไว้เดี๋ยวเบรกร้อน เบรกไหม้อันนี้ก็เคยเห็นบ่อยๆแล้วก็เบรกหางใช้เบรกหาง ควบคู่กันไปด้วยเป็นระยะระยะ สำหรับพี่น้องนักขับมือใหม่ของเรา ก็อยากแนะนำ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้หลีกเลี่ยงกับ5อย่าง5เรื่องที่ผมได้ มาแนะนำให้กับพี่น้องนะสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับผมถ้าพี่น้องคนไหน มีความคิดเห็นที่แตกต่างยังไงก็สามารถมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับผม เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องที่ ยังไม่รู้จะได้รู้แล้วก็ได้นำไปปฏิบัติได้ถูกต้อง เวลาขับรถเรา จะได้มีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน พร้อมๆกันเพราะว่าอาชีพการขับรถก็ เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้อง นักขับของเราเพราะว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจก็เป็นอย่างนี้ครับผมโรงงานก็เลิกจ้างกันเยอะ พี่น้องของเราก็หันมาสนใจอาชีพการขับรถ อาชีพการขนส่ง ครับผมก็ฝากไว้ พี่น้องคนไหนมีคำแนะนำก็เหมือนเดิมครับผมแนะนำเพิ่มเติมได้ยินดีรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้หวังว่าจะ ได้รับคำแนะนำดีๆจากเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้อย่าลืมครับผม อย่าอีกอย่างหนึ่งฝากไว้สั้นๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่า เพื่อคลิปนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนักขับมือใหม่ของเราฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ